สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ในช่องกินกับอังจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า แนวส้มปลา มะม่วงเบาน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน อุ้ย ทำเองจ้ะ มะม่วงเบา มะม่วงเบาสดๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำอัง กินแบบนี้เลยจ้ะ มันจั่งกรอบแซ่บ กรอบ เบิ่งน้ำปลาหวานอัง หน่วยน้อยๆ แบบนี้นี่ เบิ่งสดๆ ยางยังอยู่อยู่ บักม่วงเบานี่หน่วยน้อยๆ จะบ่ฝาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เปรี้ยว กรอบเปรี้ยว หอมแดง จ้ะ แซ่บๆ นำอัง สมปาก เป็นหวัดแหมจ้ะ คันคอคิดอยากกินส้มแบบนี้ พี่น้องเห็นคลิปนี้จักโมงจ้ะ น้ำลายแตกนำอังบ่ น้ำปลาหวานอังทำเอง แซ่บคักจ้ะ หอมกุ้ง หอมกุ้งแห้ง หอมหอมแดง แต่มีความเผ็ด เพราะว่าอังใส่พริกป่น ใส่พริกป่นแล้วก็พริกจินดาสด ทั้งหมดนี่อังซื้อมา 1 กิโลจ้ะ โลละจักบาทละ ประมาณ 100 กว่าบาท มะม่วงเบาน้ำปลาหวาน แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟินมาก กรอบ อร่อย แต่ว่าสิให้กินหมดเป็นโล บ่กล้าจ้ะ เก็บไว้กินหลังคลิปเนาะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้คันกินบ่สุภาพ เว้าบ่สุภาพจั่งใด ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องคือเก่าจ้ะ ฝากพี่น้องให้กำลังใจอังด้วยการกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องจ๋า คอมเมนต์ให้อังอ่านแหน่ ได้กินไปจ้ะ บักม่วงเบา ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณค่ะ